ผมชื่อชนครับ ชีวิตผมผูกพันกับทะเลมาตลอด หลังจากลาออกจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ หรือที่คนทั่วไปเรียกกันว่าหน่วยซีล ผมก็ใช้ชีวิตเป็นครูฝึกดำน้ำอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งมีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งติดต่อเข้ามา Maritime Solutions Asia พวกเขาเสนอเงินเดือนให้ผมในระดับที่สามารถซื้อบ้านได้ในไม่กี่เดือน แลกกับการทำงานเป็นนักปฏิบัติการใต้น้ำ สัญญาจ้างงานหนาเป็นปึก และเต็มไปด้วยข้อกฎหมายที่ซับซ้อน แต่ใจความสำคัญมีอยู่แค่ 3 ข้อ ซึ่งหัวหน้าที่เป็นชาวสิงคโปร์ย้ำกับผมในวันสัมภาษณ์อย่างชัดเจน 1. ห้ามถามว่าสิ่งที่เราไปเก็บกู้คืออะไร 2. ห้ามถามว่าทำไมมันถึงไปอยู่ตรงนั้น และ 3. ห้ามนำเรื่องที่พบเห็นไปพูดกับใครเด็ดขาด ตลอดชีวิต